สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 13 มีนาคม 2563 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดู การออกไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะครับ ช่วงนี้ หอยเชอรี่สีทองเราก็ยอดสั่งจองเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่แล้วก็ พ่อแม่พันธุ์หอยนะครับ หอยก็ทยอยออกไข่ให้ทุกวันนะครับ ช่วงนี้นะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อพันธุ์หอยเชอรี่สีทองทั้งหมดนะครับ เราจะเลี้ยงด้วยแหนแดงนะครับ เพื่อเป็นการ ลดต้นทุน ในการ ซื้ออาหารหอยนะครับ อันนี้ แหนแดงเราก็ใกล้หมดแล้วนะครับ เราก็จะวันนี้ก็จะไปตักมาใส่ให้เขานะครับ ข้อดีของการให้แหนแดงก็คือเราไม่ต้องมาพะวงในการให้อาหารหอยนะครับ เราตักไว้แล้วก็มาดูว่า แหนแดงลดลงเราก็เติมเข้าไปให้เต็มนะครับ ปกติเราจะใส่เข้าไปให้เต็มบ่อนะครับ หอยเราก็จะกิน ทุกวันนะครับ แล้วก็ สุขภาพดีนะครับ สุขภาพดี แข็งแรงนะครับ ออกไข่ดีด้วยนะครับ หัวสีทองนะครับ หรือว่าหัวสีขาวนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เราคัดพิเศษนะครับ จะไม่มีผสมดำนะครับ ไม่ผสมหัวดำนะครับ จะเป็นหัวขาวเปลือกทองทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ ก็หนาวนะครับ หอยก็ไม่ค่อยออกไข่นะครับ อันนี้ก็เริ่มทยอยออกไข่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปตัก แหนแดงนะครับ มาให้หอยนะครับ ตักแหนแดงนะครับ บ่อทางนี้เราก็จะเป็น บ่อแหนแดงนะครับที่ เอาไว้เป็นอาหารหอยแล้วก็ใช้ใน ไร่นำโชคอุดรธานีนะครับ เป็นบ่อแหนแดงทั้งหมดนะครับ ก็ตักเลยนะครับ ใช้ตะกร้าตักแบบง่ายๆนะฮะ การทำเกษตรแบบง่ายๆนะครับ ได้เงินทุกวันนะครับ ส่วนบ่อนี้จะเป็นบ่อ หอยขมทรายนะครับ หอยขมทรายแล้วก็จะเลี้ยงไว้ ในบ่อข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะดูว่า หอยขมเป็นไงนะครับ นี่เป็นหอยขมทรายนะครับ เขาก็จะ คล้ายๆหอยขมบ้านเรานะครับเขาจะอยู่ แถวแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะเป็นหัวสีขาว แดงมาแล้วก็เทเลยนะครับ การให้อาหารหอย หอยเราก็จะกินเก่งมากนะครับหอยเชอรี่สีทอง ก็ ใส่ไว้ให้เต็มบ่อนะครับประมาณ 2-3 วันเติมทีนะครับ แหนแดงเราต้องเพาะไว้เยอะๆนะครับเพราะเพื่อที่จะให้เพียงพอนะครับ การให้อาหารนะครับต้องเพาะไว้ต่างหากนะครับ ห้ามมีหอยนะครับบ่อเพาะแหนแดงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว หอยจะกินหมดนะครับ ก็ต้องเพาะไว้ต่างหากนะครับ เทลงแบบง่ายๆนะครับ นี้ก็จะให้ไปประมาณ5 กิโลนะครับ5 กิโลก็ได้ประมาณ ไม่ถึง3 วันนะครับหอยก็จะกินหมดนะครับ วันนี้ก็พามาชม การให้ แหนแดง นะครับกับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ เชอรี่สีทอง เปลือกอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเขาก็จะ เอาตะไคร่น้ำมา ทำเป็นเสื้อกันหนาวนะฮะในกำลังจูจีกันอยู่นะครับ เฮ้ย ออกไข่เร็วๆนะครับ นี่เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับไป พรวนดินต้นไม้ก่อนนะครับ วันหยุดก็อยู่ในสวนนะครับ ท่านใดที่สั่งจอง ไข่หอยเชอรี่กับ หอยเชอรี่สีทองไว้ก็กำลังทยอยจัดส่งให้อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝากแจ้งเตือนเพื่อนๆสมาชิกในเฟซนะครับมีการแฮ็กเฟซนะครับต้องดูเลย ระวังดีๆนะครับห้าม ไปบอกรหัสอะไรกับใครนะครับถ้าเราไม่รู้จักนะครับ หรือว่าเขา แฮ็กเฟซเพื่อนเรามาถามนะครับถ้าถามแปลกๆแล้วก็ไม่ต้องไปพูดด้วยนะครับเสียเวลานะครับ เพราะเฟซเก่าของภานุก็ กู้คืนไม่ได้นะครับตอนนี้มือแฮกก็ไปใช้อยู่นะครับ ก็เปิดเฟซใหม่แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ